เราจะรอดจากพิษโควิด -19 ได้อย่างไร ดูเหมือนว่าโควิด -19 จะพ่นพิษสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทย จนมีเสียงบ่นดังสนั่นโซเชียลว่าไม่ตายเพราะโควิด แต่จะอดตายซะก่อน
แย่กว่าที่ผ่านมา30 ปีอะ
เศรษฐกิจค่อนข้างแย่เลยแหละ
ปีนี้แย่ที่สุดที่ตั้งแต่การเป็นแม่ค้ามา
ธุรกิจต่างปรับตัวเป็นการค้าขายออนไลน์ เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคม ตามมาตรการของรัฐบาล และเป็นทางรอดในสถานการณ์ที่ผู้คนต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน ถึงแม้รัฐบาลจะมีมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยา พักชำระหนี้ แต่ประชาชนยังคงต้องสร้างรายได้ใหม่เพื่อความอยู่รอด คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีรายได้ใช่หรือไม่ แล้วจะทำได้อย่างไร The Icon Group ผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าขายออนไลน์ ประสบการณ์มากกว่า 10 ปี ขอสู้เคียงข้างประชาชนด้วยแคมเปญสู้โควิด อาชีพฝ่าวิกฤตโควิด -19 คุณจะมีโอกาสเรียนรู้ทางออนไลน์กับตัวจริงในวงการ สอนกันแบบเข้มข้นด้วยเทคนิคการสร้างเงินที่ใครก็ทำได้ ทำจากที่บ้าน Work from Home ลดความเสี่ยงการเดินทางด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาโดย The Icon ที่ทำให้ทุกอย่างครบจบที่บ้าน สำรวจตลาดขายให้ตรงจุด เรียนรู้การขายสินค้าที่เป็นที่ต้องการในปัจจุบัน อาทิ เจลแอลกอฮอล์มาตรฐานสูงฆ่าเชื้อโควิด -19 ถ้าคุณเห็นวิดีโอนี้แล้วล่ะก็ติดต่อขอรับลิงก์ VIP เพื่อเข้ารับฟังข้อมูลวิธีการสร้างรายได้ด้วยอาชีพที่ทำให้คุณฝ่าวิกฤตโควิด -19 ผ่านไลฟ์สดๆ ได้จากคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณ แล้วเราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกัน